เองกากอะน้องเองกากอะ เคนมาเองกากอะน้อง
ปีด เอ็งหนาวกูว่า
ไม้ป้าไม้ป้ากาก
วะ สวยปะ ไม่มีไม้พูเหรอ
มี
กลางเหี้ยกระจอก
เฮ้ยน้องน้องมึงปั๊มยาไหมเนี่ย
ปั๊มยาเหี้ยอะไรดู
มึงปั๊มยาไหมเนี่ยเอามึงเอายาออกช่องแล้วกูอีกบินเปล่าเอามาเด็มาเด็มามามาเด็มาเด็มาเด็
มามึงมากู เดี๋ยวกูหัวเขียวมามามา
เหี้ยรู้มือแล้วไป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 กระตีน กระจอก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 
มากับพี่กูมากับพี่กูมึงวินกูอ่ะมึงวินกู
ไม่ได้จุกจุกไปหนามดิจุก
ไปไป กระตีน
มึงกล้ากับพี่กูเปล่า
ไปน้องมึง
กล้ากับพี่กูเปล่ากล้ากับพี่กูเปล่า
ไปไป